샛 별.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมารีวิวเกม slap ชนิดของคำกันนะคะ กล่องด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะเปิดมาด้านในตะแดมด้านในก็จะมีวิธีการเล่นอธิบายอยู่นะคะ แล้วก็จะมีการ์ดประมาณ เก้าสิบ ใบเนาะในการ์ดนี้ก็จะเป็นชนิดของคำเนาะไม่ว่าจะเป็นคำนามสรรพนาม กริยา วิเศษ บุพบท สันธาน และอุทานเนาะพอเราเปิดมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคำที่เกี่ยวกับชนิดของคำนั้นๆนะคะ อันนี้พวกคุณก็จะเป็นสรรพนามเนาะประมาณนี้นะคะ นี่คือการ์ดด้านหน้าทั้งหมดการ์ดด้านหน้านะคะก็จะประกอบไปด้วยชนิดของคำนั้นๆนะคะ ทั้งเจ็ดชนิดที่เราเรียงไว้ด้านหลังวิธีการเล่นเบื้องต้นนะคะ เราก็จะต้องแบ่งจำนวนการ์ดให้ผู้เล่นในจำนวนที่เท่าๆกัน และผู้เล่นห้ามหงายการ์ดเด็ดขาดนะคะ และให้เริ่มพูดคำนามก่อน เป็นคำแรก เมื่อพูดคำนามแล้วให้หงายการ์ดวางตรงกลางวง คนต่อไปพูดสรรพนามแล้วหงายการ์ด คนต่อไปก็พูดชื่อคำนามที่กำหนดด้านหลังการ์ดไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดชื่อชนิดของคำตรงกับคำที่อยู่หน้าการ์ดที่เราหงายให้เรารีบตบลงไปที่การ์ดตรงกลางวงเลยนะคะ ใครตบได้เร็วคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ ตรงนี้ต้องอาศัยความรวดเร็ว สายตาต้องเร็ว และต้องวิเคราะห์คำด้วยความรวดเร็วว่าคำที่พูดเมื่อสักครู่นี้ตรงกับชนิดของคำที่เปิดมาหน้าการ์ดหรือไม่ เช่น พูดว่านาม วางการ์ดลงไปเป็นคำว่าเพราะ ซึ่งไม่ใช่คำนามเรายังไม่ตบค่ะ แต่พอพูดว่าสรรพนามวางการ์ดลงไปเป็นคำสรรพนามแบบนี้ให้รีบตบลงไปทันทีเลยค่ะ ใครตบได้เป็นคนแรกคนนั้นเป็นผู้ชนะนะคะ ความพิเศษก็คือว่าเราจะมีการ์ดบวกหนึ่งและบวกสอง อย่างเช่นคำว่าเพราะวางลงไปคือบวกหนึ่ง การ์ดใบนี้จากที่วางไปสองใบแล้วก็จะต้องหยิบจากของคนที่ตบเร็วที่สุดมาเป็นสามใบ และเราก็จะมอบสามใบนี้ให้กับผู้ที่ตบช้าที่สุดนั่นเองค่ะ ใครการ์ดหมดก่อนผู้นั้นเป็นผู้ชนะค่ะ